ลาเมียนมวนเมียนไม้มาปวงมาเข้าเจ้าความงานเห็นนะเมื่อนี้เจ้าภาพทานได้สร้างก่อกองบุญสลาทุนสินทรัพย์กายกวางเจ้าน้องโลนเนมนะสร้างกุศลดอกเอาไว้ น้ำปูตายกันสากรมารับของฝากตอนสาแล้วจังค่อยไป นะเมื่อนี่เป็นงานต่างของบุญเจ้าคุณพ่อคนมาอ๋ออ่างเนียนเต็มควมกว้างสนามเนียนนะพากันเลี้ยงเขาน้ำโภชนะอาหารมีทางหวานทางข้าวข้าวไปเจ้าเนื้อเต็มนะคนกะไหลมาเขาเอาบุญเจ้าดาเตือนบุญบ้านเอื้อนกาบอกคือบ้านนี่มีนาว่าสาเสียมนะฟังเสียงดังเปียงเปียงทั้งหน่วยบริการเนมนะเมื่อนี่เป็นบุญงานแจกทานนอตอนเศร้า ให้แก่ดวงวิญญาณเจ้าผู้ตายไปมรณะญาติพี่น้องทั่วหน้าเตรียมพร้อมสู่ประการเนม นะแขกต่างไก่ไทยต่างบ้านได้มาว่าโมทนาพ่อสถากสาธุเมียสถากสาธุสู่คนเจ้าหยอนอมเนมนะหอมไปถึงเมืองป่าโลกาโอ้ ยดอกพื้นตามให้พระเทศอีกสามมารวมความจารองเอ็มนะ ฟังเสียงมุงมุงคอง โอ้ยฟังเสียงมุงมุงคองดังสานาละเจ้าเมื่อบัวเนมนะมาเหลือตนตั้งแต่ดวงวิญญาณพวกเพิ่นตายหนอไปแล้วนะจะเสียไปใส่แล้วทางใด โอ้ ยบอกหอมหอมกินทูบกินเทียนกาทั้งจันและจัวหันหัวให้เต้ามาอีพอเอ้ยเอ็มนะลาวามาเด้อดวงวิญญาณของคุณพ่อพิสูจน์ของเสียคอยนี่แล้ว ว่ามาเด้อมา กินข้าวเสาเฮื นน้ำลูกน้ำหลานของเจ้าก่อนอีพ่อเอ๋ยมีทั้งปูมีทั้งป่ามากปัวนอพันเกี่ยวเองนะเสียดายดี เสียดายทองคำเสียแล นะเวียนหัวบอยที่เคยใส่โจรภัยก็เยื้อแยงคำก่อนกะเฮียเสีย เน นะเคยกี่เหือกับเจ้าลอยนาทีโอ้ ยกับคุณพ่ออีพ่อพิสูจน์ของสีเอ้ยอะไรความมาความเพียงยังบ่ทันได้ขาดสิ้นได้พินนาหางสันเน มนะกาเดีเอ้ยสังมากวงบ่คือตอนที่เจ้าอยู่เทนอน้ำตาไหลหลอกอยู่ได้สิสัวเพียงน้ำตาเนมนะทำเลี้ยงมาได้นอนให้คือเห็นปางมีมันมาดป่าสาสูงเก่าสั้นปานใดแล้วจังสิเห็นเนมนะเวียนเอ่ยเวียนเวียนเอ่ย เวียนเอ่ยเวียนจักปานใดจังเสียเสียนะเกียรหอดพอพิสูจน์ของเสียน้ำตาเนื้อจนผอมจอยตั้งใจสู้บ่ถอยตักบาตรและหยาดน้ำหาเจ้าเม่นสู่ยาม เอ็มนะแล้วว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจางย่างขึ้นเบื้องถึงสวรรค์อีโพเอ้ยเอาไปฟันนารกให้มนเพียท่าไหลมา นะ ลาว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจางจะโยมพี่บานด้านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นพาไปเบิ่งสวรรค์สันฟ้าไปของทาโยนไว้ดาวอีพอเอ้ยเอ็มนะลาว่าพอพิสูจน์ของเสียคอยนี่แล้วบ้านบ้านเพิ่นไปให้ยังได้หูเต่ามาหนอพอหนอบ้านบ้านเพิ่นไปนายังได้หูดอกเต้าโค ง นะบาดว่าพอพิสูจน์ของเสียคอยนี่แล้วตายอีหลีที่อีปัวเหลือแต่รูปภาพเจ้าเหลือแต่กวดกระดูกเจ้าพอให้มวนลูกเต้ายามเมื่อแรงเมื่อเศร้าแรงเศร้าได้ลามเงี้ย เอ็มนะท่านเจ้ามาหอดแล้วอย่าไปเสียวอยู่ในป่าดงเดียบเดือพอเดือหนทางไปไกลเลียบให้ดวนมาอย่ารอสามเอ็ นะท่านได้ยินเสียงขาพาเทโอ้ ยจะมาเนี่ยอยู่น้ำโคกอยู่น้ำแก่อยู่ใต้ถุนตาล่างเราให้เร็วเฝ้าอย่าอยู่นานเอ็นนะเหลือเจ้าอยู่ฝากบ้านก็แก่หนอแก่ส่วนเหลือเจ้าไปติกวันพอจะโยมพี่บ้านเจ้า เอ็นนะมีในคุ้มดอกมาเป่าหรือเขาบ่ทันปล่อยโยมพี่บ้านง่ายหน่อยบ่ทันได้เจ้าปล่อยมาอ่านนะเกียรต่อหน้ามวยนาสิเขินขาดแรงง่ายอีพอเอ้ยให้เจ้ามาเร็วไว้อย่าอยู่นานวันนี้ นะตายเป็นผีไปแล้วบ่มีแล้วสิคืนตัวมาสะเด้อคุณพ่อมารับเอาห่อเขาสาแล้วจังค่อยไป นะเสียนตอนหนาป่าตอนใหญ่พอย้นกับลูกกับหลานเตรียมไว้ให้มารับเอาสาเน นะมีทั้งปูมีทั้งป่ามากกลัวนอพันเกี่ยวนะของวันนี้ฝากไว้กับเจ้าเมียตัวระนี้พอเพิ่นเป็นสักขีหันอยู่ในเจ้าพุ่มเปื่อเน นะให้เมียธรณีหน่อยจัดการดอกน้ำทรงสาดนามีจังค่อยควงมาพ่อเจ้าพบกันเน นะเมื่อนี่นานได้ถึงที่อาวสานเน นะสร้างกุศลผลทานอย่าได้มากวนกลัว ไปสร้างตัวอยู่ทางนาอย่ากลับมาโอ้ยให้ยันสั้นเด้อพ่อเด้อแดนสวรรค์เปิดอาไปนาให้ลวงเลยเอ็นนะละพ่อสัทธาเอ้ยเอ็นนะละแม่สัทธาเอ้ยเมื่อนี้บ่รับวันแล้วนะสาธาศิลาเลือกมาเตรียมตัวขันยาดน้ำนหาทานเอ็นนะทานผู้ตายนั่นทนา สา พา ยุ โอ้ โอ้ย น้อง
ครับ การทำบุญนะครับอุทิศส่วนบุญกุศลนะครับให้พ่อวิสุทธิ์โชคศรีนะครับ
อาโยกมาเจ้าภาพเข้ามาทุกคนแล้วลูกหลานนะเข้ามาแล้วบัดโยกผ้าโยกอันนั้นลงมา
อ่ะเจ้าภาพมา ยกกันเทศมาสิตวาถวายกันเทศเด้อ เออคน พนมมือ เดี๋ยวมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิทัง มะยังพันเต กัปปิยภันธานิ ธัมมิกัสสะ ภูชนวัตถุง อิมานิ มะยังพันเต สัปปริวลานิ กัปปิยัน กัปปิกัปปิยตัสสะ
กัปปิยพันตัสสะ
กัปปิยภันตัสสะ สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ธัมมิโก ปูชถุงปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวา มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง โอตุ ข้าแต่พระธรรมกถึก
จับ จับมันจับ
จับจับข้าแต่พระธรรมกถึกผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กัปปิยภัณฑ์ อันเป็นกันเทศ ขอพระธรรมกถึก จงรับกัปปิยภัณฑ์ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีคุณพ่อพิสูจน์คอกศรี ผู้ที่ได้ละจากโลกนี้ไปแล้วนั้น ขอจงได้รับ กุศลผลบุญ ที่ญาติของตนอุทิศให้ณเพลาวันนี้ ถ้าหากตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ถวายถวายแล้วเทใส่ซองเอาไปถวายสักกัน ถวายสักกันเทใส่ซอง เอาลงมาเอาใส่ซองใส่ซอง